ที่นี่เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาเบิงผู้ที่โชคดีนะคะ ได้รับรางวัลจากงานกาชาดของจังหวัดยโสธรกันแน่ค่ะ โดยทางเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรเพิ่นมีการมอบรางวัลใหญ่ให้กับผู้ที่โชคดีร่วมกิจกรรมสลากกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยที่จังหวัดยโสธรนางนันทพรสอนศรีวิชัยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดคณะกรรมการร่วมส่งมอบรางวัลใหญ่นะคะให้กับผู้ที่โชคดีถูกสลากกาชาดในงานวันสถาปนาจังหวัดยโสธรและก็งานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองค่ะ โดยนางสาวนิชการบุญปัญญาเป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ ได้รับรางวัลใหญ่เป็นรถยนต์โตโยต้ายาริสคอร์ด เอช อี วี พรีเมียม นี่คือรางวัลที่หนึ่งนะคะที่ได้ ส่วนรางวัลที่สองก็เป็นของนางสาวอรวรรณงามวงค่ะ เป็นชาวจังหวัดยโสธร ได้รับรถยนต์โตโยต้ารุ่นไฮลักซ์แชมป์ สองจุดสี่ ดีเซล เอ็ม ที แอล ดับเบิลยู ดี นะคะ ส่วนรางวัลที่สามเป็นรถจักรยานยนต์จำนวนสี่รางวัล และก็รางวัลที่สี่เป็นสร้อยข้อทองคำหนักสองสลึงอีกสี่รางวัลนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะ ผู้ที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนั่นก็คือนางสาวนิชการบุญปัญญา เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้ซื้อสลากทั้งหมดเจ็ดใบ และก็เลือกเลขที่เป็นมงคลสำหรับรถที่ได้ก็จะเก็บไว้ใช้งาน เพราะว่าเป็นโชคที่ได้มา หลังจากนี้ก็ต้องเดินสายค่ะ ไปทำบุญรับโชคใหญ่เพิ่นว่าจังสี่นะคะ ซื้อไปเจ็ดใบค่ะ และก็ได้รถไปขับเลย มานอีหลีนะคะ
นะครับ ถือว่าคุ้มแฮงนะครับสะออนผู้เพิ่นได้บ่แม่นว่ารางวัลที่หนึ่งอย่างเดียว รางวัลที่สอง รางวัลที่สาม รางวัลที่สี่ก็ดีใจนำนะครับ